กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
เจริญพร มื้อนี้เป็นวัน พุธสุรพันธ์พิธีพิธาน ผู้ใดเกิดวันพุธเกิดที่นี่ไปใหญ่ที่หน้า เพิ่นว่าดวงเป็นจั่งซั้น บ่เป็นก็มีมันก็บ่แน่นอน เพราะว่าวัน มันเป็นวันประจำกายของคนคนเกิดวันพุธ บ่ชอบคนนินทาภายหลัง บ่ชอบคนจู้จี้จุกจิก วันพุธ แม่นมีคู่ครองผู้หญิงก็บ่ปรึกษาผัว บ่ได้ปรึกษาไผกลุ้มใจคิดอยู่ผู้เดียว วันพุธ ร่างกายคือการคันคาย แพ้เร็ว ตากแดดก็บ่ได้ บ่ได้พอมือตายคักไปกู้มันบ่ได้ จนวันพุธ อันนี้สิเว้าเรื่องเลขลาว อ่าวังหันกระจัก วิ่งก็บ่ออก อ่าดับอยู่ซื่อๆวิ่งหากับสี่ ก็เลยบ่เข้าอันนี้ก็ได้ ขอเชิญแนทโจเด้อวันนี้เด้อ
ค่ะปู่กราบขอบพระคุณค่ะปู่ นะแนวทางเพื่อนบ้านข้ามโขงลาว ปู่มันสะท้อน อ่ะหายแล้วมัน
อืม ทอดไปอยู่กับผู้ปรับเด้อ
<laughs> มา มานี่อันแนวทางข้ามโขงนะคะคุณพ่อคุณแม่คลิปนี้เนาะ
อืม
อ่า เลขออกนะคะที่ผ่านมาเก้าสี่สามเจ็ดศูนย์สองสามตัวคือเจ็ดศูนย์สองสองตัวคือสามเจ็ดล่างเนาะค่ะปรากฏว่า ปู่ให้ อ่าพศของคนคนเนี้ยสองสี่เก้าสี่เพิ่นไปออกลาวอยู่ด้านหน้าเลยเนาะไปอ่าออก อ่าอุบลเนาะค่ะ เก้าสี่ตรงๆเนาะค่ะ บัดนี้สามเจ็ดเนาะค่ะเจ็ดสี่เนาะอายุเพิ่นเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ย่างเจ็ดสิบห้าบ่ได้ลดแต้มหนึ่งเนาะคันแม่นให้เจ็ดสามเพื่อขึ้นเพื่อลงเนาะค่ะเข้าเต็มๆเนาะ เนี่ย แล้วก็ เลขวิ่งรูดของโจพารวยให้สี่กับสองมาสองอยู่เนาะค่ะ มาสองอยู่ บัดนี้ อ่าเลขดับบนตรงๆนี่เอาอยู่หมดเนาะค่ะแล้วก็ดับล่างตรงๆดับเบิลก็เอาอยู่หลักหน่วยหลักสิบก็เอาอยู่หมดเนาะค่ะ ก็ถือว่า ดับอยู่นี่สองงวด สามงวดแล้ว สามงวดแล้วเนาะค่ะ ที่เอาอยู่ อันนี้ก็ คันแม่นดับอยู่หลายๆงวดนี่ ลางเที่ยคนบ่ซื้อหลายจั่งซี้ คนไม่ซื้อเยอะๆเลขเพิ่นก็หาเพิ่นหมุนมาใส่เนาะ ก็อย่าว่าเด้ออย่าว่าเลขปู่ดับวิวเด้อคุณพ่อคุณแม่ บางที่บางอย่างนี่มันเป็นดาบสองคมคือกันเดะ หนึ่งเป็นได้ทั้งโชคแล้วก็บ่โชคเนาะค่ะปู่เนาะ เพราะว่าอ่าเพราะว่าคนบ่ซื้อหลายนี่เขาให้ออกเด้ค่ะปู่ซุมื้อนี้
จ้า
<laughs>
อืม
ก็เอาไปไปพิจารณาเบิ่งได้เนาะค่ะปู่ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะคันว่าอยู่หรือบ่อยู่ก็อย่าว่าให้กันเด้อคุณพ่อคุณแม่เนาะเพราะบางทีบางอย่างเราต้องคิดไปสองด้านทุกอย่างมีสองด้านเสมอเนาะค่ะมีทั้งตะเวนขึ้นกับตะเวนตกเอาปู่บาดนี้ปู่ฝันดีแล้วบ่ค่ะงวดนี้ปู่
ฝันเป็นสองตอนฝันตอนหนึ่งฝันว่าไปจับไก่ไก่คืออยู่ทั้งค้อนแบบนกสมัยก่อนเอามือไปจับจับสองขามันน่ะงวบใส่กันอืมจับได้แล้วว่าซั่นเลยเมื่อขึ้นก็มานอนอีกก็มาทิพย์อยู่หนอพองหนอยุบหนอพองหนอไปก็เลยฝันอ่าฝันเห็นผู้หญิงเอาสวิงตรงนั่นคือน้ำทางมันขาดนั่นแหละในปลาปลาเข่านั่นแหละทางมันขาดตรงเลยเขาเจ้าก็เลยได้เต็มหวิงก็เลยได้แต่ปลาเข็งอย่างเดียวปลาคอปลาดุกบ่มีผู้หญิงต้องคนละทางเจ้าผู้หนึ่งจับได้บ่ได้ผู้หญิงเนี่ยบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาบ่เคยรู้ว่าบ้านใดเมืองใดก็ไปเบิ่งน้ำเขาละเต็มคูเลยมีแต่ปลาเข็งอย่างเดียวเลยว่าห้วยจึงได้ตั้งฝันเห็นผู้หญิงก็ตรงเอาปลาเอาหวิงตรงได้เจ้าของเอามือไปตรงได้ตัวเดียวตัวปลาเข็งกำลังตำปูมือนี่ละไอ้ตัวเดียวเลยตีว่าอ้าวแปดหาท่านแล้วว่าซั่นดอกตีปลาเนี่ยมันเป็นแปดมือไปใส่มันเป็นหาเสียงโชคให้เสียงตัวเดียวคือแปดหาล่างบนรถ
อืม อืมแปดห้าล่างบน
แมน
เอ้าก็สั้นก็สิขออนุญาตนะคะเขียนเลขสูตรคำนวณก่อนเนาะค่ะมีสองนะคะแล้วก็มีเก้าเนาะอะเขียนสองแล้ววันวิ่งรูดตัวใดค่ะปู่งวดนี้
วิ่งรูดคือวิ่งหา
วิ่งรูดห้าล่องค่ะปู่
ล่องแปด
ห้ารองแปดเนาะจ้ะ
เออแต่ผู้หญิงก็เอาสี่แปดห้า
วิ่งรูดห้า เน้นที่ห้าเนาะค่ะตัวร่องคือแปด
อ่า
ให้เพิ่นสามตัวซะเป็นหยังล่ะฮะ
สามตัวละสี่แปดห้าน่ะ
มันนี่สิมีศูนย์บ่เนาะเดี๋ยวกะสั้นขออัน
จักอันนี้ก็ได้แต่ว่าวิ่งเนี่ยมันเป็นกลม
เอาศูนย์ เดี๋ยวขอเอาศูนย์อีกตัวหนึ่งนะคะจริงๆได้สองกับเก้าเอาศูนย์อีกตัวหนึ่งเพราะว่ามันเข้าสองเมื่อวานนี่เนาะค่ะอืม
อ่า
ขอให้สามตัวกันแล้วกันเลขอันของโจเฮ็ดให้เพิ่นน่ะปู่มีศูนย์มีสองมีเก้าเลยจ้ะ
เออ
เอาให้เพิ่นไปเนาะลองเบิ่งเนาะ เพราะว่าไอ้เลขศูนย์เมื่อวานนี่มันเข้าที่สองนะคะงวดที่แล้ว
จ้า
ก็เลยว่าเอา
อ่า
เอ่อตามอีกกันนะสองงวดที่เราได้สองงวดนี้ได้ศูนย์นะ อะ
จ้า
มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะมีหลุดมีเข้า <laughs> อ่าใช้วิจารณญาณด้วยเด้อในการรับชมรับฟังนะคะ บัดนี้อันนั้น สามตัวมีตัวใดแน่ค่ะปู่คันจับสามตัว
เออมี สามตัวนี่มี สี่แปดห้า
สี่แปดห้าค่ะ
กับห้าแปดสี่
ห้าแปดสี่ค่ะเพราะว่าผู้หญิงตรงกับป่าเนาะ
เออตรง
อ่ะตรงแต่ว่าเอาสวิงตรงบ่จับปู
เอาสวิงละตรง
จ้ะ
มีตีสี่แปดแปดสี่
สี่แปดนะคะ
อืม
สี่แปดกลับเอาน้ำแล้วจ้ะอีหยังอีกบัดนี้แปดห้า
เออสี่แปดแปดสี่
บ่ แปดห้าบ่จ้ะ
อ่าแปดห้าห้าแปดเท่านั้นแล้ว
แปดห้า ห้าแปดบัดนี้อันฟันแรกที่ว่าจับไก่บ่จ้ะ
จับไก่นี่คือ ห้าสองสองห้า เพราะว่ามือเป็นหาไก่เป็นไก่ตัวหนึ่งมันมีสองขา
สองห้า
อืม
สองห้าแล้วก็ สองไก่กับเก้า
ไก่กับเก้า
ห้าเก้าบ่จ้ะ
อ่าเก้า เก้าห้าห้าเก้า
อ่ะ ห้าเก้าหรือเก้าห้าอ่ะ เอาเอา
อืมนำกันนั่นแหละกลับได้
จ้ะ จ้ะ อย่างอีกปูบัดนี้เก้าสอง
เก้าสองสองเก้าเท่านั้นแหละ
เก้าสองนะคะ
อืมอย่าไปหลายตัวหลาย
อันอัน ปูอันที่ว่าสวิงอันไหม
ตัวหญิงกาบ่เอาก็ได้ดอก
สวิงตรงป่า สวิงตรงป่านะสวิงเป็นศูนย์นี่จ้ะปู
อืมนั่นแหละห้ามันดอกจะเอาเถอะ
<laughs>
ตัวใดจะบ่ออกกันบ่ จังเอาลง
แปดศูนย์นะคะขออนุญาตเขียนแปดศูนย์
อืมเห็นเอา
แปด แปดศูนย์ตัวหนึ่งนะคะได้หกตัวแล้ว
อ่า
ได้เลขหกตัวดิดิ
อืมเท่านั้นละ
ขอยักสองตัวเนี่ยค่ะปูตัวใด
อืมก็ศูนย์สี่สี่ศูนย์เท่าแล้วผู้ยิ่งตรงมันเป็นศูนย์
อ๋อสี่ศูนย์นำบ่จ้ะ
เออ
บ่ต้องเอาก็ได้เด้อสี่ศูนย์
เออ
<laughs> อ่ะเอาให้เจ็ดตัวเนาะจ้ะ
เออ
เจ็ดตัว หมดแล้วบ่ปู
หมดแล้ว
เอาตัวมันออกให้เพิ่นแหน่เด้อ ตัวไหนนะ
ศูนย์ดอกเน้นให้แปดห้าตัวเดียว
แปดแปดห้าตัวเดียวเด้อค่ะ
อืม
นะปูว่าแปดห้า หรือห้าแปดเนาะค่ะ ปู่ว่าหลักหลักเลขแปดสิอยู่หลักสิบหรือหลักหน่วยค่ะปู่
เออ อ่ามันอยู่ บางหันมันออกหยังมันสิอยู่หลักหน่วยนั่นล่ะ
หมายถึงว่าแปดนี่สิอยู่หลักหน่วยบ่จ้ะ
เออ
ถ้าแปดอยู่หลักหน่วยก็คือแปดห้าเอ้ย ห้าแปดเนาะค่ะแม่นบ่ กลับให้เพิ่นบ่ปู่หรือจั่งใด
กลับโลด
อ่ะกลับนำปู่เน้นตัวเดียวแปดห้าห้าแปดนะจ๊ะ
เป็นตัวเดียว
กลับด้วยนะจ๊ะอันนี้อย่าว่าหลายนะบ่บ่เลขบ่หลายดอกเพราะว่าเป็นกลับให้นำเนี่ย ห้าแปดนะจ๊ะ คันผู้ใดอยากเบิ่งสูตรคำนวณปู่ ให้แอดไลน์บ่ค่ะปู่หรือว่าให้เพิ่นเบิ่งอยู่นี่ให้เพิ่นเข้าไลน์บ่หรือจั่งใด
อืม อ่า แอดไลน์นำเจ้านั่นล่ะ
เอาซั่นผู้ใดอยากดูนะคะใครอยากดูสูตรคำนวณเข้าห้างวดติดแล้ว ของปู่เนาะ แอดไลน์กลุ่มมาเด้อคุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าตัวเก่งของปู่นี่ก็แปดห้านี่ละตัวเก่ง แต่ว่าสูตรคำนวณว่าศูนย์สองเต็มๆเข้าตรงๆแต่สูตรคำนวณนี้เข้าตรงๆเลยค่ะ อ่า บ่ต้องกลับเนาะกับปู่แม่นบ่
บ่
สูตรคำนวณเข้าตรงๆศูนย์สอง งวดก่อนนี่อีหยังคือกับปู่ฮะ งวดก่อน
หมดก้อนนี่มันหยังล่ะ
เข้าหกเก้า
มันคือ อ่าหกแปด
หกแปดเอองวดงวดก่อนนี่เข้าหกแปดเต็มเต็ม
งวดต่อไปนั่นหกสี่หกเก้าเข้าทั้งล่างทั้งบน
งวด สิบเอ็ดกุมภานี่เข้าทั้งหกสี่หกเก้า
งวดต่อไปนี่สามศูนย์บ่มันเข้ามันเข้าสามศูนย์
ห้างวดติดเนาะค่ะปู่เนาะ
จ้า
เรื่องให้เพิ่นเบิ่งนำอยู่บ่มื้อนี้เอาให้เพิ่นเบิ่งบ่
หกงวดพุ่นละ
เบิ่งโลดเนาะ ให้เพิ่นเบิ่งนำแหน่ อ่ะ เดี๋ยวขีดอันนี้ก่อนซั่นน่ะ เอาเลขดับก่อน ดับบนล่างเดี๋ยวสิให้ ให้เบิ่งหรือบ่ให้เบิ่งดีเนาะให้เบิ่งโลดเนาะ อย่าหวงหลายเด้อนี่บ่ได้หวงหรอกเพราะว่า เดี๋ยวสิว่าเลขหลายตัวเรื่องของเรื่องนี่ค่ะมันมีเป็นดาบสองคมอยู่ เนาะค่ะปู่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวให้เบิ่งก็สิว่าโอ๊ยมันเลขหลายจังซี่สิเอาไสซื้อจังซี่นะ ก็สิเฮาก็เนาะคิดเห็น
ถึงว่าเลขหลายถึงว่าเว้าโดนแล้ว
เว้าโดนพร้อม เอา
เอาไปจั่งซั้นแล้วเขาเจ้าเห็นเขาเขาเขาคอมเมนต์ดอกว่า
ใจเย็นๆเนาะค่ะได้จักนาทีอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวขีดอันเลขดับก่อนเนาะค่ะใจเย็นๆคุณพ่อคุณแม่ เว้าบ่โดนดอก เว้าก็ฟังให้แหน่เด้อติบ่ฟังก็เปิดถิ้มไว้ก็ได้ดอกเนาะ มันมันกฎของ YouTube นะคะ
อืม
ก็กดอยู่หลายแอดเนี่ยเข้าใจอยู่ก็สิว่า <laughs> เข้าใจก็คือบ่เข้าใจเด้
อืม
<laughs> อ่ะดับบนตรงๆ
ดับบนนี่มันสองกับหนึ่งเป็นสองก็เริ่มเบิ้ลเลื่อนแล้วเนี่ย
เอาไหนปู่
ดับดับบนเบิ้ลเลย
ดับบนนี่คือดับเบิลบ่จ้ะ
เบิ้ลเลยนะ
อ่ะดับเบิลเด้อเขียนแล้วดับเบิล
อืม
ดับเบิลนะคะอย่าบอกว่ามาเบิ้ลตรงบนตรงๆนะ
เออ
<laughs> ดับหลักหน่วยบนค่ะปู่
หลักหน่วยบนคือดับศูนย์
เอาดับหลักสิบบนค่ะ
ดับหนึ่ง
ดับหนึ่งนะจ๊ะต่อไปดับล่างตรงๆจ้ะ
ดับล่างตรงๆนี่คือศูนย์สอง
ศูนย์สองค่ะ
สองสอง
สองสองค่ะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองค่ะ
สามสอง
สามสองค่ะ
อ่าเก้าสอง
เก้าสองค่ะ
หกสอง
หกสองค่ะ
เจ็ดสาม
เจ็ดสามค่ะ
ศูนย์หก
ศูนย์หกค่ะ
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดค่ะ
สองแปด
สองแปดค่ะดับหลักหน่วยล่าง
สามเก้า
ฮะ
อืมสองแปดเอ้หน่วยล่างดับดับไปหน่วยล่างดับศูนย์
เว้ยก็ได้ศูนย์
เอาเจ็ดกับสามบวกกันก็ได้ศูนย์
ไอ้ยา
อืมมันได้จังซี่ไหม
เอ้าดับหลักสิบล่างจ้ะ
หลักสิบล่างคือสาม
สามนะนะข่อยคือได้ศูนย์สูตรคำนวณข่อย
บ่รู้คือกันแต่มันได้จังซั่น
คัน คันดับหลักหน่วยกับมาหลักสิบก็ได้นี่เนาะกับปูเนาะ
มาหลักสิบก็ได้
อืมอืม
บ่แน่
ทุกอย่าง
<coughs>
ไม่มีอะไรแน่นอน
อืม
บางทีเพิ่นให้เลขดับออกก็ได้เอาลืมเน้นให้เนาะค่ะเน้นตัวใดจะปุ๊บอ๊บเน้นแล้วแปดห้านี่เด้
เน้นแล้วแปดห้าห้าแปด
มือมีมือใดเนาะลืมเน้นของไผบุเพิ่นว่าไม่เน้นให้เลยว่าซั่นโอ้
เออ
ก็คุยเพิ่นเนาะ <laughs> บางเทื่อก็เว้าก็ลืมไปมันเวลามันนี่ด้วย
ดูแล้วจำแม่น
<laughs> โอ้ยเว้าใส่หลายเด้อปู่เห็นว่าก็ได้
เอาจำแม่นด้วย
<laughs> สวดให้นะค่ะปู่สวดให้จำได้แน่ค่ะเอาทวนตัวเลข <laughs> ทวนตัวเลขก่อนนะหลวงปู่รุ่นนะคะลาววันพุธปู่เมตตาให้มาแล้วความฝันนะคะฝันครั้งแรกฝันว่าจับไก่ได้จักโตก็ค่ะปู่
ตัวเดียว
ปู่เป็นผู้จับเองบ่จ้ะ
ไม่งั้นคือเจ้าของจับเฮ้ยได้แล้วเฮ้ยมันเลขมันเขาก็บ่รู้เพราะเลขสูตรต้องไปให้ตั้งวัน
บ่ อ๋อ เลขสูตรเข้าแล้วบ่เฮ็ดเลขสูตรแล้วแล้วก็ฝันแม่นบ่
สิแม่นตัวก็ได้แล้วกำตะกี้ล่ะกำได้คือเขาเป๊ะเลยที่ตะกอนว่าฝันตาเก่า
อืม ไก่เก้า ไก่หนึ่งตัว
อืม
มือห้านิ้ว หนึ่งห้าแปด เอาตีไปอีกได้โจว่าซั่นเนาะตีเดา
อ่า
เอาบ่เว้าดอกนะคะ แอดก็เว้าไปตามประสาบางที่บางครั้งก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ คือลางเทื่อก็บ่ได้เว้าเองดอกปากพาไป ผันออกเด้อล่ะปู่จั่งเทื่อก็ได้
เออ
เอามานี่
ธรรมดา
จ้ะวิ่งรูดห้ากับแปดเน้นที่ห้าแล้วค่ะปู่ให้มา ส่วนเลขสูตรของโจพารวยนี่ ได้สองกับเก้าแต่ว่าเลขศูนย์เนี่ย งวดที่แล้วมันได้สองเนาะค่ะแต่ว่าก็บ่แน่ใจคือกันเนาะค่ะว่างวดนี้สิมาบ่เนาะดูเพื่อความเพลิดเพลินไปเนาะค่ะแต่มาตรงกับปู่จับไก่อีกเด้ ตอนที่เขียนสูตรนี่สองกับเก้านี่บ่ทันได้ฟังฝันปู่อยู่ว่าปู่ว่า
เออ จ้า
ฝันว่าจับไก่เนาะจ้ะไก่สองขาสองเก้ามานำกันเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ อันนี้ก็ <laughs> บ่แน่คือกันเดะ จับก็เจ็ดโอ้ยเอาอยู่บ่คะปู่ปกติมันบ่แม่นแม่นบ่ตำราบ่มีจับเจ็ดดิเนาะของปู่
อีหยัง เออ
ทัศนะบ่มีของปู่ทัศนะมีแต่คันจับจั่งซี้ก็สิเป็นมือห้านิ้วโลดเนาะคือจั่งจับปลาอยู่เทิงภูงวดนั้นเลขออกแปดห้าห้าแปดเนาะค่ะปู่เนาะ
เออ เออ
ออกบนอะวิ่งรูดห้ากับแปดเน้นที่ห้าแล้วก็ผู้หญิงต้องเอาปลาเอาสวิง สวิงมันเป็นกลมๆจั่งซี้นะก็เลยว่าศูนย์มานำแหน่จั่งซี้นะแต่ปู่ดับศูนย์เด้อหลักหน่วยศูนย์บนล่างดับหลักหน่วยศูนย์ทั้งสองอันนะอ่ะสี่แปดห้าผู้หญิงตรงป่า อันนี้บ่ได้อยู่เทิงภูนี่เนาะค่ะปู่แม่นบ่
บ่อยู่ใต้
อยู่ใต้ก็สิเป็นเลขล่างบ่เนาะเอาไปทั้งหมดทั้งล่างนั่นล่ะสี่แปดห้าห้าแปดสี่เนาะค่ะกลับให้ด้วยอ่ะสองตัวสี่แปดแล้วก็แปดห้าสองห้าห้าแปดเก้าสองเก้าเก้าห้าเก้าสองแปดศูนย์สี่ศูนย์เนาะค่ะอันนี้ก็คือ อยู่ในความฝันเนาะค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี่อยู่ในความฝัน ไก่คือเก้าไก่สองขาเก้าสองอันแปดศูนย์นี่แอดเขียนให้เองเนาะค่ะเพราะว่าสวิงมันเป็นกลมๆผู้หญิงตรงสวิงเห็นไหมปลากับแปดแปดศูนย์โอ้ตีไปหลายตัวตีเอารอดคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวสิหาว่าเว้าหลายหลายเนาะแล้วก็ผู้หญิงต้องสวิงสี่ศูนย์ศูนย์สี่ เลขดับบนตรงๆดับเบิลนะคะดับหลักหน่วยบนศูนย์ดับหลักสิบล่างหนึ่งดับล่างตรงๆศูนย์สองสองสองหนึ่งสองสามสองเก้าสองหกสองเจ็ดสามศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสองแปดดับหลักหน่วยล่างศูนย์ดับหลักสิบสามนะคะดับหลักหน่วยบนล่างชนกันที่ศูนย์เลยเด้ออย่าบอกนะว่าศูนย์สิมาปู
เออจักแล้ว
มันได้ตั้งชั้นเนาะตามตาม
อืม
นี่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ตามนี่เอามานี่ใครอยากได้สูตรเลขสูตรคำนวณเดี๋ยวนะค่ะปู่แป๊บนึงใครอยากได้สูตรคำนวณของปู่เขาติดต่อมาแล้วหางวดติดเนาะค่ะ
เออ
แอดไลน์กลุ่มนะคะแอดไลน์กลุ่มเข้ามานะคะไม่เสียตังค์เนาะค่ะปู่กลุ่มฟรีนะเป็นกลุ่มฟรีนะคะเลขปู่ใครอยากได้แอดไลน์กลุ่มมาเลยเด้อส่งเข้าให้เนาะกลุ่มฟรีแต่ว่าไปมิโซมิลาบก็อย่าลืมร่วมบุญร่วมร่วมอ่ามาไอ้ค่าน้ำใจปู่มานำแน่เด้อคุณพ่อคุณแม่เนาะเอาอันนี้ก็คือบางสิ่งบางอย่างคือว่านั่นล่ะเพิ่นผู้เสียสละปู่ก็เสียสละเวลามาให้ทางช่อง YouTube ให้ออกสื่อเผยแพร่ให้แล้วก็สูตรคำนวณต่างๆใช้ปัญญาสติปัญญาคิดค้นให้เนาะค่ะก็อย่าลืมเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่ลืมบุญลืมคุณคุณปู่นำแน่เนาะค่ะอ่ะตามนี้ล่ะเว้าหลายยาวเหยิดเอาปู่บัดนี้
เด้อญาติโยมเอ้ยผู้ใดฟังรายการโจพารวยก็พิจารณาคักๆเด้อให้มีอันควรเอาเสี่ยงโชคก็จะไปเสี่ยงแบบอ่าถลุมถลายไปเสี่ยงพอได้ฟังน้ำเพิ่นเพราะว่ามันแล้วแต่บุญกุศลของไผของมันการโชคฝันกับบ่ฝันแน่คือพระพุทธเจ้าแก้ความฝันให้พระมหากษัตริย์พระเจ้าเสนทิโกศลที่ว่าฝันสิบหกข้อฝันเป็นจริงคนฝันเป็นจริงนี่คือผู้มีศีลผู้มีธรรมพวกพราหมณ์สองพระทรงศีลเพิ่นสิฝันแน่อันนี้ก็ได้ก็อยู่กับดวงของไผของมันผู้ใดฟังรายการโจพารวยก็ให้พิจารณาคักๆเด้อตึกตองคักๆอย่าไปหวังหลมหวังจมหวังโชคหวังลำหวังรวยน้ำเป็นของธรรมดาเฮาเสี่ยงลอตเตอรี่ใบสองใบพอได้ฟังมาทั้งเทียมันถึงได้ห้าล้านหกล้านก็เป็นบุญกุศลอย่างหลายญาติโยมผู้ฟังรายการโจพารวยก็ให้ร่ำให้รวยสู่ผู้สุขคนเด้อสมรายการซื้อโจเล่าก็หาแนวทางมาให้ ญาติโยม ผู้ที่ติดตาม ให้ถึงสู่ผู้ทุกคนให้ร่ำให้รวยสู่ผู้ทุกคนให้มีเงินมีทองสู่ผู้ทุกคนเด้ออย่าทุกข์อย่ายากอย่าจน อย่าเป็นหนี้เป็นสิน อยู่ในศีลมั่นตั้งมั่นต่อศีลห้าภาวนาทุกเช้าค่ำเพิ่นว่าก็สิร่ำเลิศ ด้วยปัญญาร่ำเลิศด้วยสมบัติ ร่ำเลิศด้วยพวกกระชับต่างๆขอให้บุญกุศล ส่วนนี้ไปปกปักรักษาญาติโยมผู้ฟังรายการโจพารวยสุผู้ทุกคนให้ร่ำให้รวยสุผู้ทุกคนเด้อสาธุ
สาธุค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะ แนวทางของหลวงปู่เนาะค่ะความฝันเนาะค่ะตามนี้เด้อคุณพ่อคุณแม่เอ้าไผอยากอัน ไผอยากเข้ากลุ่มไลน์กับแอดเนาะค่ะ ไอ ดี ไลน์เนาะ มาได้เนาะค่ะ กลุ่มฟรีเนาะค่ะเป็นกลุ่มฟรี เดี๋ยวเด้อค่ะ นี่ค่ะเป็น สแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยคุณพ่อคุณแม่นี่ค่ะ ปลอดภัย คิว อาร์ Code นี้ปลอดภัยเนาะค่ะ เข้ากลุ่มฟรีเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เสียตังค์เด้อ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาได้เลยเนาะค่ะยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ แนวทางมีทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะบางอาจารย์ก็ไม่ได้เอาออก คลิปเด้อคุณพ่อคุณแม่ขึ้นอยู่กับ อ่าเพิ่นสิสั่งให้แอดเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะอ่ะตามนี้ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดค่ะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุบูสุขคนนะคะที่แบ่งที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผู้ใดกดให้มื้อนี้ขอให้แตกสามตัวสองตัวเนาะค่ะข้ามโขงไปเล่ามื้อแลงเนาะค่ะซื้อลอตเตอรี่ไทยสลากกินแบ่งไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกทุกๆรางวัลที่มีโชคดีร่ำรวยเป็นของทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ